ตอนเด็กๆ เราคิดว่าประเทศไทยอ่ะน่าเบื่อไม่เห็นมีอะไรเลย ที่เที่ยวก็มีแต่วัดที่หน้าตาเหมือนกันหมดทั้งประเทศ จนกระทั่งเราตัดสินใจขึ้นรถไฟจากสถานีเหนือสุดไปใต้สุดของประเทศ เราใช้เวลา สิบสอง วันดูจิ๊กซอว์ของศิลปะ วัฒนธรรม กลุ่มคน จิ๊กซอว์ชิ้นเล็ก ชิ้นใหญ่ ที่ต่อกันจนสวยงาม แล้วถูกคลุมด้วยผ้าที่ชื่อว่า รัฐไทย และคุณจะได้เห็นไปพร้อมกับเราว่าที่เนี่ยมีเรื่องที่ไม่บอกคุณ เยอะเหลือเกิน
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเชียงใหม่ซึ่งเป็นสถานีที่เหนือที่สุดของประเทศไทยแล้ว สิบสอง วันต่อจากนี้เราจะนั่งรถไฟยาวลงไปถึงสุไหงโกลกซึ่งเป็นสถานีที่ใต้ที่สุดของไทย แต่ว่ายังไงก็ตามตอนนี้จะตกรถไฟแล้วค่ะ ไปกันเถอะค่ะ คือมีเวลาอีกสามนาทีตากล้องพร้อมนะคะ รถไฟเราขบวนเจ็ดนะคะวิ่งค่ะเฮ้ยวิ่งมาตั้งนานขบวนสองอีกเหรอไม่ไม่เราผิดแล้ว
อ่ะผิด
อะไรก็ไม่รู้รู้แต่ว่า
ขึ้นก่อน
และตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงครึ่ง
นี่มันร้อนแบบร้อนมากมากร้อนจริงเราเพิ่งรู้ว่ารถไฟระยะสั้นไม่มีรถไฟแอร์ เนื่องจากรอบที่แล้วเราขึ้นแล้วมันเป็นรถไฟแอร์ รอบนี้เราก็นึกว่าแบบอ๋อเราจะสามารถซื้อตัวรถไฟชั้นหนึ่งแบบเป็นรถไฟแอร์ได้ตลอดทาง เรา โอ้ my god มีคนขึ้นมาขายข้าวเหนียวไก่
ไก่เค็มมาก จบการรีวิว
เราจะเริ่มทริปภาคเหนือด้วยคำว่า กาลครั้งหนึ่ง
ฝนตกแดดออกอ่ะ
ในวันที่ฟ้าแปรปรวน เด็กหญิงคนหนึ่งถูกพญาปักษีคาบมา แล้วปล่อยลงบนพื้นโลก เด็กหญิงนั้นมีชื่อว่าวี ความงามของวีเป็นที่โจษจันไปทั่วทุกแคว้น เกิดศึกชิงนางขึ้นที่แคว้นรอบๆว่าใครจะได้แต่งงานกับวี ในที่สุด เด็กหญิงวีก็กลายเป็นพระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์องค์แรกแห่งอาณาจักรหริภุญชัย ต้นกำเนิดของวัฒนธรรมเมืองเหนือแบบที่เรารู้จัก เริ่มจากกษัตริย์หญิงองค์นี้นี่แหละ
ทริปที่แล้วแขนหัก ทริปนี้เป็นแรมโบ้
เราเป็นผู้หญิงแค่เดินทางด้วยตัวเองยังรู้สึกว่ายาก ลองนึกถึงเด็กหญิงอายุ สิบสาม ที่ต้องปกครองประเทศ
ไปโรงแรมฮินนะคะ
มันคงจะยากมาก แต่เราก็อยากกล้าหาญแบบนั้นนะ
First time ค่ะ ไม่เคยมาลำปางมาก่อน
ลำปางเนี่ยเป็นเมืองที่พระอาทิตย์ตกสวยจริงๆ ด้วยความที่ทริปนี้ค่อนข้างปุบปับไม่ได้วางแผนวันแรกๆเราเลยยังไม่รู้ว่าเราจะไปไหน ก็ถามคนลำปางไปทั่วว่าไปไหนดีคะ สุดท้ายก็ได้คำแนะนำมาแบบนี้
และแล้วเราก็ได้แผนการท่องเที่ยวลำปางใน สาม นาทีนะคะ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นดอยไปที่วัดอะไรสักอย่างบนเขาเสร็จแล้วเราก็จะไปน้ำตกอะไรสักอย่างกลางป่า เสร็จแล้วเราก็จะกลับลงมาพระธาตุลำปางหลวง และนี่ก็คือม้าที่เป็นฉากหลังให้เราอย่างไม่มีเหตุผล
วัดอะไรก็ไม่รู้บนภูเขาวัดแรกเนี่ยมีชื่อว่าวัดพระพุทธบาทปู่ผาแดง จุดเด่นของวัดเนี้ยเหรอ ก็เป็นกลุ่มเจดีย์สีขาวที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลแปดร้อยกว่าเมตร ขอโทษนะ ขึ้นไปสร้างได้ยังไงอะ
เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นวัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็คือตอนแรกอะไม่ได้ตั้งใจจะขึ้นกะว่าจะบินโดรนขึ้นไป แต่ว่ามันไปไม่ถึงก็เลยอ่ะ สักหนึ่งสุดท้ายพอมาถึงตรงเนี้ย เราก็จะต้องขึ้นรถของเขานะคะ เพราะว่าอะไร ภาพก็น่าจะบอกอยู่ทางมันค่อนข้างโหดนิดนึง
สมัยก่อนการที่จะไปสักการะวัดนี้เนี่ยต้องเดินเท้าฝ่าป่าลึกเข้าไปนะคะ เดินเสร็จยังไม่พอต้องปีนผาชันขึ้นไปอีก ด้วยศรัทธาแรงกล้าและด้วยความที่ระยะโดรนเราบินไม่ถึง เราก็เลยขึ้นไป
มีไลเคนด้วยอ่ะ ถ้าเกิดว่าที่ไหนมีไลเคนนะแปลว่าที่นั่นอากาศคุณภาพดี แล้วก็สภาพธรรมชาติสมบูรณ์เพราะว่าไลเคนเนี่ยเป็นพืชที่ โอ้จะต้องเอ่ออากาศดี primal มากๆน้องถึงจะขึ้นได้นะคะ ค่ะแล้วก็จะบรรยายกันต่อไปค่ะ ตัดตัดตัดภาพไปค่ะ คุณกิติค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยวถ้าเราเดินขึ้นไป แปดร้อย เมตรนะคะ จะเป็น ตัวยอดเขาที่มีวัด ซึ่งน่าจะสวยมากถ้าเกิดฟ้าเปิด แต่วันนี้ต่อให้ฟ้าปิด เราก็จะบรรยายให้รู้สึกสวยอยู่ดีค่ะ
ลองนึกภาพอากาศเย็นๆ ป่าที่เงียบสงบไม่มีใครเลย ถ้าวันอากาศดีจะเห็นท้องฟ้าสีฟ้าสุดลูกหูลูกตา บนยอดเขาที่สูงชันที่สุด คุณอาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่มีเจดีย์สีขาวตัดกับสีฟ้าสดใส เจดีย์นี้เป็นศิลปะแบบชาวบ้านที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเจดีย์แบบอินเดีย เป็นศิลปะที่ไม่มีแบบแผน แต่ก็สวยงามเหลือเกิน ดินแดนนี้ ท้องฟ้านี้ อากาศนี้ พระนางจามเทวีเคยมีชีวิตอยู่ สมัยที่เป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองละโว หรือว่าลพบุรี เจ้าชายจากอาณาจักรพม่าต้องการแต่งงานกับนางมากจึงยกทัพมา พระนางจามเทวีเลยตัดสินใจนำทัพด้วยตัวเอง พระนางท้าเจ้าชายแห่งโกสัมพีให้ดวลอาวุธตัวต่อตัว และได้รับชัยชนะ ประชาชนจึงปลอดภัย หลังจากศึกนี้ก็จะมีเรื่องของการแต่งงาน สร้างเมืองลำพูน ลำปาง ที่เราจะเล่าต่อๆไป จิบกาแฟ ชมวิว ฟังเสียงธรรมชาติ กับเต่างอย นี่มันดีจริงๆเลยนะคะ อ่านี่เราอยู่กันที่ลานออนเซ็นยักษ์แจ้ซ้อน เป็นออนเซ็นของไข่ เพราะทุกคนมาต้มไข่ เราไม่รู้ว่าวัฒนธรรมเจอบ่อน้ำพุร้อนแล้วต้องต้มไข่ของไทยนี่มาจากไหน ทำไมเราถึงไม่เอาตัวลงไปต้มกันหรอ หรือมันร้อนเกินไปหรอ เออน้ำมันอาจจะร้อนเกินไปจริงๆ เวลามาลานน้ำพุร้อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นบ่อน้ำพุธรรมชาติเราจะได้กลิ่นเหมือนแบบ เหมือนไข่เน่าอ่ะ ซึ่งไม่ได้หมายถึงว่าไข่ที่ต้มมันเน่านะ แต่ว่านี่คือกลิ่นของกำมะถัน มันมักจะโผล่ขึ้นมาเวลาแบบมีบ่อน้ำพุร้อนอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงเวลาภูเขาไฟระเบิดเนี่ย ก็จะมีกลิ่นเหมือนตดขนาดใหญ่มาก่อน หลังจากนั้นลาวาก็จะซัด แล้วคุณก็จะตาย แต่ก่อนที่คุณจะตายคุณก็จะได้กลิ่นไข่ตดอย่างมหาศาล และนั่นก็คือ ไข่จริงที่ไม่เน่า
เจอบริเวณออนเซ็นคนแล้วค่ะ
อันเนี้ย เป็นแบบบ่อร้อนแช่เท้า
บ่อร้อน
ซึ่งร้อนมากแบบ ได้ไม่เกินสิบวิเอาไป
ไม่เกินสิบวิเลยเหรอ
ไม่เกินสิบวิ
ท้าปะ
ลอง
เราว่าเราได้เกินสิบ
ไม่ถึงห้าก็เก่งแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลองเอาไปแล้วนะ
ร้อนจริงๆ อันนี้คือเย็น นี่มันระบบเหมือนแบบในออนเซ็นญี่ปุ่นที่เขาจะมีบ่อร้อนสลับบ่อเย็นอะ หนึ่งสองสาม อีนี่เป็นอะไรอะ มันเป็นบ้าอะไรอุ๊ย
เขาให้แช่ทีละกี่วิ
แค่ทีละหนึ่งวิพอค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ได้ผล
ร้อนไปอ่ะ มันเราว่ามันร้อนกว่าออนเซ็นญี่ปุ่นอีกอ่ะ มันนะ
ใช่ไหม
มันแสบเลยอ่ะแบบ รู้สึกว่าเท้าจะสุกดูดีเท้าแดงเลยอ่ะ
<laughs> อ่าแช่แช่แช่น้ำเย็นแช่น้ำเย็น
ที่แจ้ซ้อนเนี่ยนอกจากจะมากินไข่แล้ว เราขอให้คุณมองก้อนหิน สายน้ำ และสีของดินทรายรอบๆเอาไว้ คนสมัยก่อนเวลาวาดรูปเขาเอาสีมาจากไหนนะ
ปฏิบัติตามวัฒนธรรม หลังจากที่เราไปแจ้ซ้อนออนเซ็นคนมาแล้วพบว่าร้อนไปเราก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงชอบต้มไข่กัน
ขาว จากดินสอพอง หรือเปลือกหอย
จับเวลา ยี่สิบ นาที
แดงชาดได้มาจากการถลุงแร่ซินนาบาร์ ก้อนหินประหลาดสีแดง ดำ จากขี้เขม่า กำมะถัน ผงถ่าน ทอง จากแหล่งแร่ทองคำ มีเยอะที่สุดที่ลำปางและแพร่
ร้อน
ทำไงอ่ะ เฮ้ย มันแบบ มัน so very onsen น่ะ
จับเวลาถูกหรือเปล่า
นั่นน่ะสินะ แต่มันน่ากินมากเลย อืม อืม มันมีแบบ มันมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อะเข้าไปในเนื้อไข่อ่ะ อืม อืม อร่อย ขาว แดง ดำ ทอง เหล่านี้คือชุดสีพื้นฐานดั้งเดิมของไทย ถ้าคุณไปวัดเก่าแก่ เช่นพระธาตุลำปางหลวงนี้ ลายประจำยามปั้นปูนแดงใส่กระเบื้องดำ ตัวเหงาสีขาวกลมมนแบบล้านนา ราหูอมจันทร์ สัตว์ประจำราศี ลวดลายอ่อนช้อยประดับกระจกแบบพม่า กาแลไม้ฉลุ พบเจอได้แถบนี้เท่านั้นนะ ลายปูนปั้นพฤกษาวิจิตรอ่อนช้อยเป็นเอกลักษณ์ ตัวเหงาสีเขม่า พระธาตุจำลองแสดงการใกล้สวรรค์ และที่ไฮไลท์ที่สุด ลายคำ เทคนิคการประดับทองแบบฉลุลาย เป็นเทคนิคเฉพาะแบบล้านนา ที่ทำให้ลวดลายทองคำนั้น symmetry เท่ากันอย่างสวยงามไม่เหมือนที่อื่น ขาว ดำ แดง ทอง ใช้สีแค่นี้ก็สวยแล้วจริงไหม
ตอนนี้เรากำลังวนหา street art ลำปางกันอยู่นะคะ คือเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีการวาดกำแพงเป็นลายกราฟฟิตี้ต่างๆ แต่ว่าต้องสังเกตดีๆ เพราะว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแน่ๆ เปิดกระจกดูเพื่อความ เอช ดี และเพื่อสัมผัสอากาศจริงว่า ร้อนมาก
บ้านเมืองในลำปางก็จะน่ารักนะคะ ส่วนใหญ่เป็นตึกแถวเล็กๆ ประตูหน้าต่างเนี่ยประดับลายไม้ฉลุ คือทางเหนือเนี่ยจะได้อิทธิพลมาจากพม่าเยอะ ซึ่งทางนั้นเนี่ยมีไม้สัก แล้วก็จะเก่งเรื่องงานไม้ฉลุ สิ่งนี้ก็แผ่อิทธิพลมาจนถึงภาคเหนือของเราด้วย นอกจากศิลปะแบบ traditional ริมข้างทางของเมืองลำปางก็ยังมีกราฟฟิตี้น่ารักน่ารักให้ถ่ายรูปเต็มไปหมด ภาพชนเผ่าต่างๆในภาคเหนือ เห็นไหมว่าเขาก็ใส่แค่สีดำแดงขาว แล้วก็มีสีอื่นแซมนิดๆหน่อยๆเหมือนกัน วันนี้เราก็เลยพยายามแต่งตัวให้เข้าธีมไปกับเขาด้วย ลำปางเนี่ยเป็นเมืองที่ครบเครื่องจริงๆ แต่ตอนนี้เราจะพาคุณไปเมืองที่เก่าแก่กว่าลำปาง ก็คือลำพูน
ตอนนี้เราอยู่ที่ลำพูนกันแล้วนะคะ warp มาลำพูนเนี่ยเป็นจังหวัดที่มี pain point ก็คือคนลำพูนทุกคนที่เราเจอบอกว่าจังหวัดหนูไม่มีอะไรเที่ยวเลยพี่ เราก็เลยลอง search ดูเราก็เลยเจอเรื่องคาเฟ่นี้ ซึ่งเหมือนกับว่าเจ้าของที่เขาดีไซน์ที่เนี่ยเป็นสถาปนิกชื่อดังมากๆ แล้วก็เคยทำโครงการพัฒนาเมืองมาแบบหลายจังหวัดแล้วแล้วเขาก็เลยบอกว่าแบบอยากจะลองเอาศิลปะมาแบบว่าทำให้ลำพูนมีจุดท่องเที่ยวมากขึ้น ที่นี่ก็เลยเป็นคาเฟ่ที่เป็น art gallery ด้วย เดี๋ยวจะพาไปเดินดู อืมเราดูศิลปะล้านนาแบบพื้นบ้านกันมาเยอะแล้ว เรามาดูศิลปะล้านนาแบบ contemporary กันดีกว่า และก็กินเค้กดู เรารู้สึกว่านิทรรศการนี้เหมาะกับคำว่าเป็นล้านนา contemporary มากเลย เพราะว่าหนึ่งคุณพระบุญสวน ซึ่งเป็นจิตรกรของ exhibition เนี่ยก็คือจบจากมหาลัยเชียงใหม่ สองก็คือเราชอบที่มันมีแบบความเป็นต้นไม้แบบ realistic แล้วก็ตัดผสมกับ ต้นไม้แบบมินิมอลขึ้นอะไรเงี้ย มีความเล่นสีแบบเรียบเรียบ clean clean มีการตัดฟอร์มรูปทรงสลับกับการวาดแบบ realistic อะไรเงี้ยแล้วก็ space ที่นี่สวยมากแบบแสงธรรมชาติเข้าอ่ะ แล้วมองไปข้างล่างก็คือเห็นร้านกาแฟ ซึ่งก็สวย อันนี้เรามาถึงบริเวณของงานนิทรรศการของศิลปินอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ ฝั่งนี้ชื่อคุณธนาชัยอุชินนะคะ อันนี้เป็นแบบ abstract painting เนอะแล้วก็ฝั่งนั้น คุณ ทักขินาบุญสวน ที่นี่ออกจะสวยออก ทำไมคนลำพูนถึงบอกว่าลำพูนไม่มีที่เที่ยวล่ะ และที่สำคัญคือฝั่งตรงข้ามก็คือวัดหริภุญชัย ซึ่งเป็นวัดประจำเมือง
ที่ลำพูนหรือเมืองหริภุญชัยนี่เองคือที่ที่พระนางเจ้าจามเทวีมาครองราชย์อยู่ แล้วก็แผ่อิทธิพลส่งผลต่อศิลปะล้านนาในภายหลัง
และตอนนี้เราอยู่รูทที่สองของรถไฟแล้วนะคะ ซึ่งไม่รีบรอบนี้มาถึงก่อนเวลานานมากชิล เดี๋ยวจะกดอะไรไปกินบนรถ เพราะว่าเหมือนเดิมรถไฟนอนไม่มีตู้สัมภาระ เนี่ยจากสถานีนครลำปาง เราจะนั่งตุ๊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 ลงไปถึงอยุธยาแล้วจากอยุธยาเราจะเฉยไฉไปนิดนึงก็คือเดี๋ยวเราจะไปทางภาคอีสานกันค่ะ เพื่อไปไหนไม่รู้ไม่บอก
รถไฟนอนจากลำปางไปอยุธยาที่เรานั่งในคืนนี้ เป็นรถไฟไทยที่ไฮเทคที่สุดที่เราเจอในทริป เริ่มจากมีจอ แอล ซี ดี ข้างๆรถไฟบอกว่ารถไฟจะไปที่ไหนถึงที่ไหน แล้วติดแอร์เย็นฉ่ำไปทั้งคัน แถมประตูเปิดอะเป็นแบบ ไอรอนแมนอะฟู่อะฟู่มีไฟ เราก็ไม่รู้เราจะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น แต่คือเราไม่คาดคิดว่าเราจะเจอสิ่งนี้ในรถไฟไทย มีที่ชาร์จ มีรูเก็บสัมภาระ มีหน้าจอบอกว่าตอนนี้เราเดินทางถึงไหนบ้างแล้วแบบ real time digital ปันมีอะไรจะบอกก็คือ จากลำปางเนี่ยปันจะไป อยุธยา แล้วจากอยุธยาเนี่ยจะต่อไปเปิดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็กลับมาแก่งคอย แล้วก็นั่งไปอุบล ซึ่งแปลว่าสองวันต่อจากเนี้ย ปันจะไม่ได้อาบน้ำเลย ซึ่งแบบว่า อย่าบอกคนในรถไฟต่อจากนี้นะ การใช้ชีวิตกินนอน แปรงฟัน อาบน้ำแห้งในรถไฟ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า จริงๆแล้ว นี่เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้บอกใคร แต่ เราชอบนอนในยานพาหนะที่เคลื่อนที่อยู่ เสียงเครื่องจักรมันเหมือนเพลงกล่อม เตียงที่ไหวนิดๆ เหมือนเปลไกว เรารู้สึกปลอดภัย ไม่มีอะไรจะรั้งเราได้หรือตามเราทัน คืนนี้เราจะได้นอนอย่างสงบสุข แล้วเจอกันพรุ่งนี้ที่อยุธยานะ